ผู้ชายอัปมงคล หรือเรียกอีกอย่างว่าผู้ชายกินเมีย ผู้ชายที่ไม่ควรนำมาเป็นคู่ชีวิตเป็นกาลกิณี หญิงใดคบด้วยมีแต่ล่มจมตกอับไม่เจริญรุ่งเรือง ดวงกินคู่ก็หมายถึงดวงชะตาของเจ้าตัวเวลาคบใครก็จะคบได้ไม่นาน มีคู่ครองแล้วก็จะเป็นม่ายตายจากหย่าร้างไม่ประสบความสำเร็จเรื่องชีวิตคู่ มีแต่เรื่องให้ทะเลาะเลิกรา ไม่ส่งเสริมชีวิตซึ่งกันและกัน ความเชื่อเรื่องของโชคชะตาวาสนานั้นเป็นความเชื่อที่อยู่มาช้านาน หากคิดให้ดีแล้ว คนเราเกิดมาตามบุญวาสนาที่นำส่ง และชีวิตของเราจะรุ่งโรจน์ได้สักแค่ไหน คู่ชีวิตจึงมีส่วนสำคัญมาก ดังที่โบราณได้ว่าไว้ หากหญิงใดได้คู่ครองที่ดี ชีวิตก็ถือว่ามีวาสนา หากได้คู่ครองที่แย่ก็เปรียบดังแพที่แตกออกลอยตามน้ำ ผู้หญิงเราจึงต้องดูกันเสียก่อนว่าคู่ของเรานั้นเป็นดวงของคนที่เรียกว่าผู้ชายกินเมียหรือไม่ โดยโบราณว่าไว้หากชายใดมีเมียมากจะกี่คนก็ตามแล้วเมียตายหมดนั้นถือเป็นผู้ชายอัปมงคล ลักษณะของผู้ชายกินเมียจึงดูได้ดังนี้ ดูดวงตาหากตาลึกโปนเรียกได้ว่าเป็นชายใจร้อนครองเรือนไม่อยู่ เอาตัวเองเป็นใหญ่มีปากเสียงกับภรรยาบ่อยๆ เพราะเชื่อว่าตนสำคัญ ภรรยาต้องฟัง หญิงใดได้เป็นคู่ครองจะมีแต่เรื่องทะเลาะวิวาทจนบางรายต้องหย่าร้างกัน หากเป็นชายที่มีลักษณะขอบตาเหลืองและไม่มีแวว เพราะแววตาทางวิชานรลักษศาสตร์หรือโหเฮงว่าไว้ก็คือ ตาคือสัญลักษณ์ของความคิดสติปัญญา ชายใดที่ตาเหลืองไม่มีแววตา แลมองแล้วไม่มีชีวิตชีวา ไม่มีภาวะผู้นำไม่ฉลาดและโง่เขลา ทำมาหากินไม่เป็นชายลักษณะที่ว่าจะคอยให้ผู้หญิงหาเลี้ยงไม่ยอมทำมาหากินจนต้องเป็นภาระแก่ภรรยา หากแววตาดุจิตใจดุร้ายไร้ศีลธรรม ชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นนำปัญหามาให้คู่ครอง แต่หากเป็นชายที่ตาหวาน เรียกว่าเป็นชายที่มีจิตใจไม่มั่นคง อารมณ์ไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายและเจ้าชู้ ลักษณะการพูดการจาหากพูดเร็ววาจาคล่องแคล่วจนฟังไม่ทัน เป็นชายที่เจ้าชู้หลายใจ จะสร้างปัญหามีเมียน้อยจนหญิงที่มีเป็นคู่ครองต้องช้ำใจ ดูจากลักษณะลำตัวและผิวหนังหากซีดหยาบมีขนอ่อนขึ้น เป็นคนอาภัพ ไหล่ลู่ลงแขนตกเวลาเดินชอบก้มหน้า ไม่มีวาสนาเป็นนายคน ทำมาค้าขายไม่ร่ำรวยครอบครัวไม่เจริญ ภรรยาทุกข์ยาก ดูจากลักษณะเส้นผม หากมีผมหยาบหนาหรือหยิกเป็นเกลียว เส้นใหญ่ มีกลิ่นตัวคล้ายกลิ่นไหม้ เป็นคนที่มีตัณหาราคะ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเป็นใหญ่ ผู้ชายลักษณะนี้จะชอบอยู่กับผู้หญิงที่มีฐานะแล้วหาประโยชน์จากผู้หญิง เมื่อหญิงหมดค่าก็จะตีตัวออกห่างไม่ได้อยู่เพราะรัก ในส่วนของใบหน้าก็เช่นกัน หากมีใบหน้ายาว คางยาว มีความต้องการทางเพศสูง หมกมุ่นในราคะ คนโบราณเชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้มากๆในตัณหาราคะ ดังนั้นการเลือกใครสักคนเป็นคู่ครองนอกจากจะพิจารณาลักษณะนิสัยใจคอบุคลิกท่าทางแล้ว ยังมีสิ่งเสริมบางอย่างให้ดูเพิ่มเติมอีก ดูจากคิ้ว หากเป็นผู้ชายที่คิ้วบางมักจะเป็นคนจู้จี้จุกจิกใจแคบ ไม่หนักแน่นและหากมีหางคิ้วชี้ขึ้นมักจะเป็นคนเห็นแก่ตัวขี้โกงรักสบายคบไม่ได้ ที่ดวงตาก็เช่นกัน หากว่าตาขาวดูขุ่นๆโดยมากจะเป็นคนที่มีชีวิตวุ่นวาย มีปัญหาในชีวิต และหากมีตาขาวมากกว่าตาดำอย่างเห็นได้ชัด มักจะเป็นคนขี้ขลาดโลเลไม่ค่อยฉลาดหรือมีไหวพริบ หากมีลักษณะดวงตาดอกท้อที่หมายถึงดูเยิ้มฉ่ำหวานมีประกายตลอดเวลามักจะเป็นคนเจ้าชู้หลอกลวงคบไม่ได้ ดูที่หูลักษณะของหูที่ไม่น่าคบก็คือขอบหูไม่โค้งไม่สวยได้รูป และติ่งหูไม่มีเนื้อหรือมีเนื้อน้อยชัดเจน ดูที่จมูกหากว่ามีปลายจมูกงุ้มเหมือนเหยี่ยวถือว่าเป็นลักษณะที่ไม่ดี เพราะจะเป็นคนที่โหดร้ายอารมณ์รุนแรงและมักมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เข้ามาอาจถึงขั้นหักหลังกันได้ ริมฝีปาก หากมีความอวบอิ่มจนดูหนักและกว้างมากเกินไปก็นับว่าไม่ดี การเป็นคนหลายเสียงโบราณว่าเอาไว้ เป็นคนหลายเสียงมีทั้งเสียงสูง เสียงต่ำ เสียงทุ้มให้หลีกเลี่ยง เพราะเป็นคนที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่มีความมั่นคงและไม่มีความรับผิดชอบ ทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็เป็นตามตำรับตำราโบราณที่คนเฒ่าคนแก่ได้ว่าไว้ เลือกจะคบใคร พิจารณาให้ถี่ถ้วน ดูให้เหมาะสม ทั้งบุคลิกท่าทางและนิสัยใจคอ